สงครามโลกครั้งที่2นะครับได้ให้กำเนิดเรื่องราวเอาไว้มากมายนับไม่ถ้วน ตั้งแต่วีรกรรมของผู้กล้าในสนามรบไปจนถึงโศกนาฏกรรมที่โลกไม่อยากจดจำแต่ท่ามกลางเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่แทบจะไม่ถูกพูดถึงเลยนั่นก็คือเรื่องราวของอาวุธสงครามในร่างมนุษย์ ซึ่งมันอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อทิศทางของสงครามได้มากกว่าที่ใครหลายๆคนเคยรู้ และรัฐบาลเองก็ไม่เพียงเลือกที่จะเก็บเงียบแต่เลือกที่จะไม่พูดถึงมันเลยมานานกว่า 50 ปี สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอดแคสต์ยามเย็นและคุณอยู่กับผมเช่นเคยตูนครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับคดีปริศนาหรือเรื่องจริงที่มีความลับซ่อนอยู่คุณมาถูกที่แล้วครับถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่ผมจะมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ครับและเช่นเคยอย่าลืมเตรียมขนมเตรียมกาแฟกันให้พร้อมแล้วถ้าใครรับชมก่อนนอนก็อย่าลืมห่มผ้ากันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเชิญรับชมไปพร้อมกันเลยครับ เช้าตรู่ของวันที่ 30 เมษายน ปี 1943 ท้องฟ้าเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนยังคงปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆและณหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆในสเปนที่ชื่อว่าปุนตาอุมบริเย่นะครับก็มีชาวประมงคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่ริมชายหาดตามปกติ ชายคนนั้นมีชื่อว่าโฮเซ่อันโตนิโอซึ่งเป็นชาวประมงท้องถิ่นและในทุกๆเช้าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเขาจะเดินสำรวจตามแนวชายฝั่งมองหาของที่น้ำทะเลซัดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นซากปลาซากเรือหรือของมีค่าเล็กๆน้อยๆแต่แล้วในเช้าวันนั้นเขากลับพบเจอกับบางสิ่งที่มันไม่ควรจะอยู่ที่นั่นเลยด้วยซ้ำโฮเซ่ถึงกับต้องหยุดชะงักเมื่อสายตาของเขานะครับเหลือไปเห็นวัตถุประหลาดที่ลอยอยู่ห่างออกไปซึ่งมันค่อยๆลอยตามแรงคลื่นจนมาเกยตื้นบนหาดในที่สุด และสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันก็คือร่างของชายคนหนึ่ง โฮเซ่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งเข้าไปดูทันทีแต่ทว่าชายคนนั้นนะครับเขาก็ได้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขายังสวมเครื่องแบบของนายทหารอยู่แต่จากสภาพของร่างกายนั้นมันก็บ่งบอกได้เลยว่าเขาอาจจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนั่นก็เพราะดวงตาที่จมลึกและผิวหนังที่ซีดเซียวจนเริ่มจะย่อยสลายจากการถูกแช่น้ำทะเลมานานหลายวัน แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้โฮเซ่รู้สึกแปลกใจมากกว่าสภาพของศพนะครับก็คือสิ่งที่ติดมากับร่างนั้นที่ข้อมือของชายในชุดทหารมีกระเป๋าเอกสารสีดำใบหนึ่งที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้เข้ากับกุญแจมือ ราวกับไม่ว่าเขาจะไปไหนนะครับก็ต้องนำกระเป๋าใบนี้ติดตัวไปด้วยเสมอ แต่เพื่อจะให้เข้าใจเรื่องทั้งหมดจริงๆนะครับคุณผู้ชมต้องทราบก่อนว่าในปี 1943 โลกทั้งใบกำลังอยู่ท่ามกลางไฟสงครามซึ่งทหารนับล้านคนนะครับก็ได้ถูกส่งไปรบในสมรภูมิที่แผ่ขยายไปทั่วทั้งยุโรปแอฟริกาและเอเชีย ซึ่งการพบศพของทหารที่ลอยมากับคลื่นทะเลจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ครับแต่สิ่งที่ไม่ปกติเลยสำหรับกรณีนี้ก็คือศพนี้ดันลอยมาอยู่ที่ประเทศสเปน ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่ในแนวรบเป็นประเทศที่ประกาศตัวเป็นกลางและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับทั้งฝ่ายสัมพันธมิตรหรือฝ่ายอักษะเพราะฉะนั้นการที่อยู่ดีๆนะครับมีศพของทหารลอยขึ้นมามันก็กลายเป็นคำถามใหญ่ครับว่าเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงและเขาคือใครกันแน่ ไม่นานหลังจากนั้นตำรวจชายฝั่งของสเปนก็เดินทางมาถึงร่างของนายทหารผู้เคราะห์ร้ายได้ถูกเคลื่อนย้ายไปยังฐานทัพในท้องถิ่นเพื่อรอการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ ซึ่งจากเอกสารที่พบติดตัวนะครับพวกเขาพบว่าชายคนนี้คือพันตรีวิลเลียมมาตินแห่งกองนาวิกโยธินของประเทศอังกฤษและในกระเป๋าเสื้อของชายคนนี้ก็มีรูปถ่ายของหญิงสาวหน้าตาสะสวยถูกเหน็บเอาไว้ข้างๆกับจดหมายรักที่ลงชื่อผู้เขียนไว้ว่าแพม ซึ่งในจดหมายนั้นนะครับเธอก็พูดถึงความคิดถึงและความรักที่มีให้วิลเลียมพูดถึงอนาคตที่ทั้งคู่กำลังจะสร้างร่วมกัน และในกระเป๋าตังค์ของวิลเลียมก็ยังมีแม้กระทั่งใบเสร็จค่าแหวนหมั้นที่เขาเพิ่งจะซื้อมาไม่กี่วันก่อน ซึ่งถ้าลองนึกตามมันก็ทำให้เรารู้สึกไปด้วยเลยนะครับว่าวิลเลียมมาตินคือชายหนุ่มที่มีอนาคตเขากำลังจะแต่งงานและมีคนรักกำลังรออยู่ที่บ้านแต่สงครามที่แสนโหดร้ายกลับพรากชีวิตของเขาไปก่อนที่ความฝันของเขาจะกลายเป็นจริง แต่ทว่าสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเจ้าหน้าที่สเปนมากที่สุดนะครับไม่ใช่จดหมายรักไม่ใช่รูปถ่ายของสาวสวยแต่มันคือกระเป๋าเอกสารสีดำที่ยังคงถูกล่ามติดอยู่กับข้อมือของเขาและเมื่อเจ้าหน้าที่เปิดออกดูนะครับพวกเขาก็พบกับจดหมายลับระดับชาติเป็นข้อมูลที่สามารถเปลี่ยนผลแพ้ชนะของสงครามได้เลย ซึ่งพวกเขาก็เลยสันนิษฐานกันครับว่าพันตรีวิลเลียมมาตินอาจจะกำลังอยู่ในภารกิจเพื่อที่จะส่งข้อมูลสำคัญนี้ไปที่ไหนสักแห่ง แต่ทว่าเครื่องบินของเขาอาจจะโดนยิงร่วงแล้วตกลงกลางทะเลมันเลยทำให้ร่างของเขานะครับลอยมาเกยตื้นอยู่ที่ชายฝั่งสเปน ซึ่งตามหลักการทูตแล้วนะครับในฐานะที่สเปนเป็นประเทศที่เป็นกลางพวกเขาควรจะส่งคืนร่างของพันตรีวิลเลียมและกระเป๋าเอกสารที่ปิดผนึกอยู่คืนให้กับรัฐบาลอังกฤษโดยเร็วที่สุดแต่ทว่าความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับเพราะแม้สเปนจะประกาศเป็นกลางในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ลึกๆแล้ว รัฐบาลเผด็จการของสเปนในยุคนั้น มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพรรคนาซีเยอรมันอย่างลับๆ เนื่องจากกองทัพนาซีนะครับเคยส่งกำลังมาช่วยสนับสนุน ให้ฝ่ายเผด็จการของฟรังโกก้าวขึ้นสู่อำนาจ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รัฐบาลสเปนก็ติดหนี้บุญคุณ ต่อกองทัพเยอรมันอยู่เงียบๆ ดังนั้นเมื่อศพของทหารอังกฤษนะครับ พร้อมกับความลับระดับโลกลอยมาเกยตื้นถึงที่ สายลับนาซีที่แฝงตัวอยู่ในสเปนก็เริ่มเคลื่อนไหวในทันที พวกเขารีบเข้ามาแทรกแซงเพื่อที่จะเข้าถึงเอกสารลับในกระเป๋า ซึ่งในตอนนั้นเองครับ ที่ข้อมูลสำคัญขณะที่จะเปลี่ยนผลแพ้ชนะของสงครามได้ มันก็ถูกนำไปวางไว้บนโต๊ะของอดอล์ฟ Hitler ซึ่งภายในกระเป๋านั้นนะครับ มันก็คือจดหมายลับระหว่างนายพลระดับสูง ที่เขียนโดยนายพลอาชิบันไนของประเทศอังกฤษ ส่งไปถึงนายพลฮาโรลอเล็กซานเดอร์ ผู้บัญชาการทหารของสัมพันธมิตร ซึ่งเป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือจริง มีตราประทับอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญนะครับ มันคือแผนการบุกครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนครับว่า ในตอนนั้นนาซีเยอรมันรู้ดีอยู่แล้วว่าฝ่ายสัมพันธมิตร จะต้องหาทางบุกเข้ายุโรปจากทางทิศใต้ และจุดที่เหมาะสมที่สุดทางยุทธศาสตร์ ก็คือเกาะซิซิลีประเทศอิตาลี แถมสายลับนาซีนะครับ ที่คอยดักฟังการสื่อสารของอเมริกาและอังกฤษ มันก็ทำให้ทุกๆฝ่ายมั่นใจว่ากองทัพสัมพันธมิตรกำลังจะใช้ซิซิลีเป็นจุดบุกเข้าสู่ยุโรป Hitler เองซึ่งรับรู้เรื่องนี้อยู่ก่อนแล้ว และเขาก็ได้เตรียมกองกำลังเอาไว้อย่างแน่นหนา แต่ทว่าจดหมายในกระเป๋าของวิลเลียมมาติน มันกลับบอกในสิ่งที่ตรงกันข้ามครับ ซึ่งในจดหมายได้ระบุเอาไว้ว่า แผนการบุกซิซิลีที่ทุกคนรู้นั้น แท้จริงแล้วมันคือแผนลวง เป็นแค่การเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อให้เยอรมันตายใจเท่านั้น และเป้าหมายที่แท้จริงของเรานะครับ ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรจะทุ่มกำลังทั้งหมดที่มีเพื่อเข้าโจมตี ก็คือที่เกาะซาร์ดิเนียและประเทศกรีซ ทั้งสองแห่งนั้นนะครับ มันก็เป็นจุดอ่อนของฝ่ายนาซีจริงๆ กรีซมีแนวป้องกันที่บาง และมีหน่วยต่อต้านที่อาจจะลุกฮือได้ ส่วนซาร์ดิเนียก็อยู่ในตำแหน่งกลางทะเลที่ยากต่อการสนับสนุน และไม่มีฐานทัพขนาดใหญ่คอยป้องกัน และเมื่อข้อมูลนี้ถูกส่งไปถึงมือของอดอล์ฟ Hitler มันก็ไม่ต่างอะไรกับจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เขาตามหา ซึ่งในที่สุดเขาก็ตัดสินใจนะครับ สั่งให้เคลื่อนย้ายกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุด กระจายกำลังออกจากซิซิลีแล้วตรงไปยังกรีซที่อยู่ห่างออกไปกว่า 800 กิโลเมตร ซึ่งในวินาทีนั้นนะครับมันก็คือผลลัพธ์ของการที่เอกสารสำคัญได้ตกไปอยู่ในมือของศัตรูสำหรับกองทัพนาซีข้อมูลในกระเป๋าใบนั้นมันก็มีมูลค่ามหาศาลยิ่งกว่ารถถังพันคันหรืออาวุธทำลายล้างไหนๆในสงคราม และในขณะที่กองทัพเยอรมันกำลังเตรียมการตั้งรับเพื่อรอเชือดกองทัพสัมพันธมิตรอยู่ที่กรีซพวกเขาก็ไม่รู้ตัวเลยครับว่าพวกเขากำลังตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ 2 เดือนต่อมา กลางแสงแดดที่แผดเผาของฤดูร้อนณบริเวณชายฝั่งของประเทศกรีซกองกำลังฝ่ายอักษะก็กำลังเตรียมพร้อมกันอย่างเงียบๆทหารเยอรมันนับหมื่นนายถูกสั่งให้ปักหลักในแนวชายฝั่งและเตรียมรับมือกับการบุกที่จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ทุกคนประจำสถานีรบอย่างเต็มรูปแบบครับหัวหน้าหน่วยตรวจเช็คกระสุนครั้งแล้วครั้งเล่ารถถังยานเกราะจากหลายกองพลต่างก็จดจ่ออยู่กับท้องทะเล แต่แล้วเวลาก็ผ่านไป จาก1ชั่วโมงกลายเป็น1วันจาก1วันกลายเป็น1สัปดาห์และแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แนวชายฝั่งของกรีซที่เคยถูกประกาศว่าเป็นเป้าหมายใหญ่ตอนนี้กลายเป็นเพียงแนวชายฝั่งเงียบๆที่มีแต่ลมร้อนพัดผ่านและเสียงคลื่นที่คอยซัดเข้าฝั่งเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองห่างออกไปกว่า800กิโลเมตรในวันที่10กรกฎาคมปี 1943ท่ามกลางความมืดในช่วงกลางดึกทหารเยอรมันที่ประจำการอยู่บนเกาะซิซิลีจู่ๆนะครับก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นมาจากทางชายฝั่ง เสียงนั้นดังกึกก้องจนพื้นดินสั่นสะเทือนทหารบางนายวิ่งออกไปดูจากหน้าผาสูงและเมื่อพวกเขามองออกไปที่เส้นขอบฟ้านะครับสิ่งที่พวกเขาเห็นในวินาทีนั้นก็คือเรือรบ กองเรือรบจำนวนมหาศาลกว่า 2,500 ลำและทหารสัมพันธมิตรนับแสนนายที่กำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาราวกับกำแพงเหล็กขนาดใหญ่ที่ไม่มีวันหยุดยั้งได้ ทหารนาซีที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดนะครับเมื่อเห็นจำนวนศัตรูที่มากกว่าหลายเท่าตัวบางก็ตัดสินใจทิ้งอาวุธแล้ววิ่งหนีในทันทีบางส่วนก็พยายามจะตั้งรับแต่ก็โดนถล่มอย่างหนัก การต่อสู้ที่ซิซิลีกินเวลาไปหลายสัปดาห์ครับแต่ก็จบลงเร็วกว่าที่ทุกคนคาดการเอาไว้มากโดยฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถยึดซิซิลีได้สำเร็จด้วยการเสียชีวิตของทหารน้อยกว่าที่คาดการไว้หลายหมื่นนาย ซึ่งชัยชนะในครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามโลกครั้งที่2เลยก็ว่าได้ และที่สำคัญที่สุดคือมันยังช่วยลดการเสียชีวิตของเหล่าทหารได้มหาศาลทหารนับหมื่นคนที่รอดตายพวกเขาก็เลยได้กลับบ้านไปหาครอบครัว และนั่นนะครับก็คือชัยชนะของปฏิบัติการนี้ชัยชนะที่คงไม่อาจเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีวีรกรรมของชายคนหนึ่ง พันตรีวิลเลียมมาตินนายทหารผู้ล่วงลับที่นำความลับไปส่งถึงมือศัตรูด้วยตัวเอง แต่ทว่าคุณผู้ชมครับ ความจริงที่ไม่มีใครรู้นะตอนนั้น และมันก็น่าตกใจยิ่งกว่าชัยชนะในสงคราม ก็คือพันตรีวิลเลียมมาติน ชายที่พาเราชนะสงคราม คนที่เรายกย่องให้เป็นฮีโร่ เขานะครับ ไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้เลย แม้แต่วันเดียว ชื่อที่ทุกคนได้ยิน ประวัติที่ทุกคนรับรู้ หรือแม้แต่จดหมายรักที่แสนซึ้งใจ ทั้งหมดนั้นนะครับ มันคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยปลายปากกา ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านั้น นายทหารอัจฉริยะ2คนจากหน่วยข่าวกรองของประเทศอังกฤษ นั่นก็คืออีเวนมอนตากู และชาลชอมอนเดลี พวกเขาได้รับโจทย์ที่ยากที่สุดในชีวิต นั่นก็คือเราจะส่งข้อมูลลวงให้ไปถึงมือของนาซี โดยที่พวกเขาไม่สงสัยได้ยังไง ทั้งคู่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ MI5 ครับ และได้รับมอบหมายภารกิจที่ไม่มีรูปแบบ นั่นก็เพราะในเวลานั้น ระหว่างที่ฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังจะบุกยุโรป แต่ทว่าทุกการเคลื่อนไหวก็ได้ถูกจับตามองไว้แล้วจากหน่วยข่าวกรองของนาซี ซึ่งถ้าหากส่งสายลับเข้าไปแล้วโดนจับ นาซีก็จะเค้นความจริง แล้วถ้าหากแกล้งทำเอกสารตกหล่น นาซีก็จะคิดว่ามันเป็นกับดัก พวกเขาจึงต้องหาวิธีหลอกนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ส่งข้อมูลปลอม แต่ต้องทำให้ศัตรูเชื่อ โดยที่ไม่ต้องมีใครบอกให้เชื่อ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของแผนการที่มีชื่อว่า Operation Mincemeat โจทย์ของพวกเขาก็คือการสร้างมนุษย์ขึ้นมา1คน มนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึก และมีอดีต เพื่อให้ศัตรูเชื่ออย่างสนิทใจ พวกเขาไปหาซื้อแหวนมั่นจริงๆ เขียนจดหมายรักปลอมๆขึ้นมาหลายฉบับ และหญิงสาวหน้าตาสะสวยที่ชื่อว่าแพมนะครับ บนรูปถ่ายที่ทำให้เจ้าหน้าที่สเปนแทบจะหลั่งน้ำตาออกมาเพราะความสงสาร ความจริงแล้ว เธอคนนั้นก็ไม่ได้ชื่อแพมครับ และเธอก็ไม่ใช่แฟนของทหารคนไหนด้วย เธอมีชื่อว่าจีนเลสลี่ ซึ่งเป็นเพียงเจ้าหน้าที่เลขานุการสาว ที่ทำงานอยู่ในหน่วยข่าวกรอง MI5 เท่านั้นเอง ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจครับ นั่นก็เพื่อให้สายลับนาซีที่มาตรวจสอบศพ เชื่ออย่างสนิทใจว่านี่คือทหารที่มีชีวิต มีความรักและมีอนาคตจริงๆ ไม่ใช่แค่หุ่นเชิดของกองทัพ แต่ทว่าในขณะที่โลกนะครับกำลังยกย่องพันตรีวิลเลียมมาติน ตัวตนที่แท้จริงของเขากลับเป็นชายอีกคนหนึ่งที่มีชีวิตต่างกันราวฟ้ากับเหว ชายคนนั้นคือไกลดอร์ไมเคิล ชายไร้บ้านผู้โดดเดี่ยวจากเวลส์ที่ไม่มีครอบครัว ไม่มีเพื่อนพ้อง และไม่มีใครเหลียวแหล ไกลดอร์เสียชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวในโกดังร้างครับ และสาเหตุการตายของเขาก็คือการกินยาเบื่อหนูเข้าไป ซึ่งอาจจะเป็นเพราะความหิวโหยหรือความสิ้นหวัง แต่ทว่าสารพิษชนิดนั้นนะครับมันก็ส่งผลทำให้มีของเหลวท่วมปอดซึ่งในทางนิติวิทยาศาสตร์สมัยนั้นมันก็ดูคล้ายกันกับอาการของคนที่เสียชีวิตจากการจมน้ำมากที่สุดมอนตากูและทีมงานก็เลยตัดสินใจเลือกเขานะครับชายที่โลกไม่เคยต้องการที่ในอีกไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่เขาเสียชีวิตจะได้มารับบทเป็นชายผู้กล้าหาญโดยที่เขาเองก็ไม่เคยรู้เลยว่าเขานะครับกำลังจะเปลี่ยนโลก สุดท้ายแล้วเรื่องราวของพันตรีวิลเลียมมาตินก็คือการโกหกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาติแต่ทว่ามันคือการโกหกที่ช่วยรักษาชีวิตของทหารไว้ได้หลายหมื่นนายและมันได้เปลี่ยนทิศทางของสงครามโลกครั้งที่2ไปตลอดกาล และแม้ว่าในตอนจบนะครับไกลดอร์ไมเคิลจะไม่ได้ตั้งใจอาสามาเป็นฮีโร่แต่ร่างของชายไร้บ้านที่ไม่มีใครเอาคนนี้ก็ได้นอนอย่างสมเกียรติในฐานะวีรบุรุษอยู่ในสุสานที่ประเทศสเปนภายใต้ชื่อที่โลกนะครับจะไม่มีวันลืมพันตรีวิลเลียมมาตินชายที่ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Operation Mincemeat ครับปฏิบัติการลวงที่เปลี่ยนทิศทางของสงครามโดยร่างของชายคนหนึ่งที่ไม่มีใครจดจำและบางทีนะครับโลกใบนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนด้วยอาวุธที่ทรงพลังที่สุดเสมอไปแต่อาจเปลี่ยนด้วยคำโกหกที่ถูกเล่าในเวลาที่ถูกต้องและจบลงด้วยความเงียบที่ไม่มีใครล่วงรู้ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับขอขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบและก่อนที่จะจากกันไประหว่างที่ผมกำลังเล่าเรื่องนี้ผมได้แอบซ่อนสิ่งผิดปกติบางอย่างไว้ในคลิปครับถ้าคุณตาไวพอที่จะหาเจอคอมเมนต์บอกเวลาที่เจอไว้ด้านล่างได้เลยครับและสำหรับคนแรกที่ตอบถูกผมจะปักหมุดคอมเมนต์ของคุณเอาไว้ข้างบนเลยครับแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับคดีปริศนาหรือเรื่องจริงที่มีความลับซ่อนอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม podcast yamyen และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังทุกสัปดาห์ครับและสำหรับวันนี้ผมตูนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีและราตรีสวัสดิ์ครับ